เลิกแล้วคนเสียน้ำตาอะไรพี่
หรอ จะไม่มีคนร้องไห้อีกแล้วเหรอ
มันหมดยุคไปแล้ว New Year New Me
ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหม
น้ำตาปริ่ม
บอกว่าจะต้องมีผลงานการแสดงแล้วล่ะปีหน้า
ครับถามบิวกิ้น
อ้าวเขาถามงานพีพี
ก็ถามบิวกิ้นให้บิวกิ้นตอบ
อาจจะเป็นบิวกิ้นหรือเปล่า
ใช่เหรอเธอจะยอมมาเล่นด้วยเขาจะยอมมาเล่นด้วยเหรอพี่ มั่วเปล่า
มั่ว เล่นอยู่แล้วถ้าพีพีเขาเอ่ยปากชวนเขาไม่เคยเอ่ยปากชวนผมเลยอ่าชวนฉันสิ
ไปเล่นหนังด้วยกันปะ
ได้อยู่แล้ว
เปิดปล่อยเพลงใหม่เหมือนกันของพี่
เคยฟังยัง
เคยฟังเมโลดี้ยังไม่เคยฟังเนื้อรอดูรอดู
ยังเป็นโปรดิว
แล้วพระเอกเอ็ม วี คือคนนี้ไหม
เขาเป็น A-list เอเชีย เขาจะมาเล่นให้หนูเหรอ เดี๋ยวเขาคิดค่าตัวมา ห้าสิบ ล้านดอลลาร์อย่างเงี้ยทำยังไง
อย่างกิ้นเองมีห้ามเขาบ้างไหมเวลาเขาพูดแบบไปเรื่อยๆอะไร
เขาพูดไปเรื่อย
โอ้ยไม่มีใครห้ามเขาได้หรอครับพี่พีพีเขาแบบเป็น world mega star
Miss Universe เจอแน่ แสงไฟจากต้นคริสต์มาส บอลลูนยักษ์แปลอักษรพี่จะลอยตัวมาจากโดรนครับ
ก็ไม่ค่อยขัดแล้วเขามีความสุขเวลาที่เขาแบบได้แบบนั่นนี่นี่นั่นอะไรของเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบ
เล่นๆไงในความพูดไปเรื่อยของเราคนก็ยังแบบว่าให้ความเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าเหมือนเราก็ได้ส่งความสุขให้แบบพี่ๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้ว ปีหน้าพี่จะมาในมาดแบบสุขุมพูดในเชิงวิชาการเท่านั้นนะครับ
ยังไง เนี่ยพูดไปเรื่อยอยู่เนี่ยใช่
เขาพูดไปเรื่อยๆอยู่
เสียใจ
อ่ะให้พีพี entertain หน่อย
พี่พี่จะเรียนหน่อย
เรื่องมีอยู่ว่า
เอาวันนี้มา
ยังไม่ได้เริ่มเลย
มาร่วมมาร่วม M M Live Store เปิดเปิดแบบใหม่แบบสับ
จะมาพูดว่าเป็นเดอะมอลล์ไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่คือ M Life Store
อ่าบ้า
จะมาเป็นแบบเดอะมอลล์เหมือนกันไม่ได้
อ่า
เอ็มแอสโซเป็นยังไงพี่
เอ็ม Life Store เป็นยังไงอ่ะพีพี
มันแบบปรับปรุงใหม่แบบใหม่แบบสับ
เออสับยังไงมีอะไรใหม่ๆบ้าง
ไม่บอกต้องมาเดินเอง
อ่าแล้วพีพีชอบอะไรที่สุด
ชอบทุกอย่างที่นี่ที่ M Life Store
อ่าอย่างเช่น
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่าอย่างเช่น
นี่แหละนี่แหละ
ฉันชอบอยู่แล้ว
ชอบอะไร
ชอบอยู่แล้วเดินห้างอ่ะ
เออ
แล้วยิ่งเขาทำใหม่เป็น M Life Store คือก็คือแบบสุดๆเลิศ
เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ คือไม่จำเป็นแล้วต้องมาอยู่ในเมือง อยู่ข้างนอกแบบรอบๆเมืองเนี่ย ก็แบบเก๋ไก๋ได้เหมือนกัน
ก็เป็นเมืองเมืองบางกะปิครับผม
เรียกว่ามาที่เดียวครบเลย
ครบแน่นอนครับ ก็จะมีแบบหลายๆโซน มีร้านเปิดใหม่ที่นี่เยอะด้วยนะครับผม ของกินที่นี่ก็คือจัดเต็มมากๆครับ
แฟนๆมาเดินสิลูก
ไป
ก็
แฟนๆมาเดินสิลูก
ทุกคนนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ The Mall บางกะปิเปลี่ยนเป็น M Life Store บางกะปิต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรหลายๆหลายๆอย่างมากนะทั้งเรื่องของอาหารที่พี่บอกหรือว่าอะไรต่างๆ
M Life Store
อยากให้ทุกคนลองมาเดินดูนะครับ ใครที่ว่างๆอยู่แถวนี้ก็มาลอง explore ดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง หรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่แถวนี้ก็มาเดินดูได้นะ ผมว่าน่าจะมีอะไรแบบตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ให้เราว้าวกันมากมายครับผม
ครับผม จี เอ็ม Life Store ครับ
บางกะปิครับผม
จ้า
อ่ะพี่เพิ่งกลับมาจาก แอล เอ
ครับผม
เป็นไงฮะแฟชั่นโชว์
ไป แอล เอ ก็สนุกดีครับ ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งของทาง Balenciaga ครับผม แล้วก็พี่ว่าจริงๆมันมันก็เป็นแบบเหมือนประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่พี่ไป แอล เอ นะครับผม แล้วก็มันได้อีก vibe หนึ่งเพราะปกติเราก็จะไปเจอกันที่แบบ Paris อะไรอย่างเงี้ยตลอด ครั้งนี้ก็เป็นที่ แอล เอ
โดนตัวไม่ได้แล้วฮะเดี๋ยวนี้
เออยังไงกิ้นยังไง
เขาเป็น World Mega Star ไปแล้ว ไม่ ได้
Don't touch my hair
World Mega Star นะครับผม
พี่แพรบอก
เออที่เป็นไงบ้างตรงช่วงพีไปได้เห็นไหม
อะไรนะฮะ
ได้เห็นไหม
ได้เห็น
ได้ที่บ้านเคยฉายกับเขาไหม
ก็ก็เห็นเห็นเห็นเขาก็ลงรูปลงอะไรแล้วก็เห็นตามสื่อเหมือนที่
มีชุดไหนบ้าง
อ่า
เห็นเลยหัวสีชมพูมาเลย
อ่า
อ่าเดินต้นปาล์มต้นอะไรแบบเต็มไปหมดนะใช่ไหม
พูดกว้างๆมาก
<laughs> เห็นแน่เห็นแล้วก็นั่งแล้วก็มันร้อนๆใช่ไหมแดดแรงๆ
ร้อนๆร้อนๆ
ใช่ใช่ก็ดี
ร้อนๆเลย
ดีใจเพราะว่าเขาก็ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยกับทาง Balenciaga ก็รู้สึกว่าเขาก็ดูเหมาะแล้วก็เขาไม่ได้ไปทำอะไรที่เขา happy อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ติดตาม support อยู่ห่างๆเหมือนกับทุกๆคนนะผม
อ่ะพี่ได้แรงบันดาลใจมาบ้างกับการแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ไปยังไง
ก็รู้สึกว่าได้ได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมด้วย mood and tone ที่มันเป็น แอล เอ ด้วยก็ทำให้เราได้เห็นแบบอีกมิติหนึ่งละกันของเสื้อผ้าของ Balenciaga แล้วก็คอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งเดินไปเนี่ยก็รู้สึกว่าก็มีอะไรแบบว่าเป็น casual wear ที่ทุกคนจะได้เห็นแบบเยอะขึ้น แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตขึ้นมาด้วย
อ่าล่าสุดที่ประกาศ fan meet ที่มาเก๊า
ครับ ที่มาเก๊า
ยังไงฮะ fan meet นี้
ก็เป็นอีก fan meeting หนึ่งครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ละกันให้เราไปเจอกันที่มาเก๊าครับ
อ
อันนี้แค่แบบที่แรกไหมฮะหรือว่ามีแผนอีกหลาย
ืม
ๆ ประเทศ
ก็ที่จริงเราจะมี phase หลาย ๆ phase ที่ผ่านมาแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เมืองอื่น ๆ ด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มาเก๊าครับผม
เตรียมโชว์เตรียมอะไรยังไงไว้บ้างล่ะฮะ
ก็จริงๆเราก็ก็จะมีพอพอเป็น fan meet แล้วก็จะมีทั้ง part ที่มันเป็น part โชว์ part อ่าพูดคุยหรือว่า part benefit อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะอ่า localize โชว์ของเราว่า เวลาเราไปที่ไหนเราอยากจะรู้ว่าแฟนๆในแต่ละที่เนี่ยเขามีความชอบยังไงมีวัฒนธรรมยังไงอะไรเงี้ยเราก็
แล้วเธอชอบอะไร
ฮะ
ชอบอะไร
ชอบอะไร
ตอบดิ
ตอบตอบ
M ม M Life Store บางกะปิ ชอบมากที่เนี่ยมามาครั้งแรกตั้งแต่เขา renovate ชอบทุกอย่างเลยอ่ะ สวยจริงๆ นี่อยู่หน้าโรงหนังนี่อยากเข้าไปดูโรงหนังเลยเนี่ยดูหนังเลยเนี่ย
เออ
เออ
เปลี่ยนเรื่องไปเลยงง
เพราะในแต่ละ fan meet ของประเทศอะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเสียน้ำตาตลอดเวลาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันเป็น moment ยังไง
เลิกแล้วคนเสียน้ำตาอะไรพี่
หรอ จะไม่มีคนร้องไห้อีกแล้วหรอ
มันหมดยุคไปแล้ว New Year New Me
อ่า
จริงๆพอไปไงใครจะเริ่มก่อน
จะไม่ลองแล้ว
ไม่ลองแล้วพี่จะไม่ร้องไห้แล้ว
เขาร้องก่อนก่อนตลอด
พอกัน
วันนี้
ไม่เถียงด้วยจริงๆ
วัน
เขาดี
ไม่เถียง
นี้วันนี้ผมก็แทบจะร้องไห้
เพราะอะไร
ให้กับความสวยงามของ M Life Store บางกะปิมันแบบน้ำตาแบบ
น้ำตาปริ่ม
แต่แต่ fan meet จัดจัดที่ต่างประเทศก็เยอะแล้วที่ไทยที่คู่กันเนี่ยยังไม่มีเลยอ่ะ
เออยังไม่เห็นเลยนะ
ก็ที่จริงก็จะมี plan ครับผมก็สามารถรอติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของพวกเราสองคนครับ
มี plan อะไร
ฮะ plan หลายๆอย่าง
อีกนานไหมอีกนานไหม
จริงๆจริงๆมันยังติดคิวอยู่มาติดที่คิวใคร
ติดที่คิวฮอ
อ๋อไม่ว่า
หอไม่ว่างเหรอ
บิวกิ้นสบายใจแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่คิวเรา
แรงมาก
เราแล้ว
ติดคิวฮอ
พี่กิ๊ฟสบายใจแล้ว
แรงมาก
เออ
แต่นี่เรื่องจริง
เอออ่า
เรื่องจริง
แต่นั่นก็ได้เห็นกันใช่ไหมปีหน้า
อยู่ที่ฮอลล์ครับผม
อยู่ที่ฮอครับเขาจะเขาจะมีเวลาให้พี่หรือเปล่า
อ่า
แสดงว่าฮอที่พูดถึงคือ Impact ใช่ไหมมันต้องใหญ่ขนาดนั้น
อาจจะเป็นเอออุ๊ย
ราชมัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ราชมังเลย เออถ้าพูดเรื่องที่เอาราชมังเลย
เราจะปิดสยามประเทศ
พีพีรู้สึกไงถ้าแบบว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดไป
คนไทยพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
รู้สึกไงแฮชแท็กในของเราอ่ะ
ไม่คือเราก็ต้องหนี spoil ไงเออเราจะปิดสยามประเทศ
อ่า เออ
ครับผม
อ่ะแต่ล่าสุดที่หลายๆคนรออยู่งานแสดง
อ่า
งานแสดงปีหน้าที่พี่บอกว่าจะต้องมีผลงานการแสดงแล้วล่ะปีหน้า
ครับถามบิวกิน
ได้ถามพี่
อ้าวเขาถามงานพีพี
ก็ถามบิวกินให้บิวกินตอบ
อ่า
พีพีนี่เขาแบบ คิดว่าเขาน่าจะมีงานแสดงใช่ไหมปีหน้าเขาก็เตรียมตรงเตรียมตัวนะเมื่อ
อ่า
อ่า
กี้อยู่บนห้องเขาถามว่าที่จะไปเรียน acting เพิ่มจะแบบอะไรอย่างงี้นะเขาแบบเตรียมตัวดีนะ
มั่วเปล่า
มั่ว
แต่หลายคนลุ้น
ยอมรับเลยเหรอ
หลายคนลุ้นว่าเออคนที่หลายๆคนคิดถึงอยากจะให้มาคู่กันอีกอ่าอาจจะมีบิวกิ้นหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่เปล่า
ใช่ป่ะ
เราจะยอมมาเล่นด้วยเขาจะยอมมาเล่นด้วยเหรอพี่
โอ้ย
อ่
เขาเขา
ทำ
า
เล่นตัวเหรอเขาเล่นตัวเหรอ
ไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบ mega star
โอ้ ไอ้
ฮะ เล่นถ้าเล่นอยู่แล้วถ้าพีพีเขาเอ่ยปากชวนเขาไม่เคยเอ่ยปากชวนผมเลยอ่า
อ่า
ชวนฉันสิ
ช่วยเลยเอาช่วยตอนนี้เลย
ไปเล่นหนังด้วยกันปะ
อ่า
ได้อยู่แล้ว
อ่า
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยง่ายมาก
แค่นี้เลย ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมไม่อยากหลุด spoil ไงเดี๋ยวจะไม่สนุกกัน
แต่แค่จะเป็นจะเป็นซีรีส์เป็นละครหรือเป็นหนังเอาจริงๆแล้ว
เขาชวนเล่นหนังอยู่เมื่อกี้
เอา
ใจเย็นใจเย็นมาด้วยกัน
เป็น
อ่ะเดี๋ยวกล้องแพนมาทางนี้นะฮะผมมา
อ๋อ
ตามตัวเลือกรัก เป็นเป็นการแสดงนั่นแหละครับผมเป็นการแสดงเดี๋ยวรูปแบบไหนก็เดี๋ยวรอติดตามอะไร
อ๋อ
ใช่
ครับ ก็แสดงอยู่ตลอดเวลา
แต่ตอนนี้ก็ทำการแสดงอยู่
อ่ะแล้วเงี้ยแล้วที่เขาบอกว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดไปเรื่อยนี่คือ
เรารู้สึกไงบ้างกับแฮชแท็กนี้
เราเป็นไงบ้าง
คนไทย
ก่อนหน้านี้เราเป็นพีพีชนะเลิศโครงการชนะเลิศตอนนี้เรามาเป็นพีพีเท่ากับคน
เออ
คนไทยพูดไปเรื่อย
ไทยพูดไปเลย
เออ
ก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมว่าแบบอยากให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็แบบบางทีก็พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยก็แบบพยายามตอบตอบไป อะไรนะครับ
เออ จะไม่ลดกัน
ไม่ลด
แล้วไปเรื่อย
เออ เราจะไปให้สุด
เราจะไปให้สุด
เออ
ไม่งั้นถามคนข้างๆผู้ฟังเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ เหมือนเหมือนพี่เลยครับพี่รู้สึกไงก็คล้ายๆกัน
ให้แต่ละ
อย่ากินเองมีห้ามเขาบ้างไหมเวลาเขาพูดแบบไปเรื่อยๆอะไรอ่ะ
เขาพูดไปเรื่อย
โอ้ยไม่มีใครห้ามเขาได้หรอครับพี่ พีพีเขาแบบเป็น World Mega Star ใครจะไปห้ามเขาได้ล่ะ
นี่คือช่วงอะไรเนี่ยอันนี้เป็น mega star เป็น world mega star
World Mega Star
หรือว่าหรือว่าเวลาขัดแล้วเขาจะแบบว่ายังไงมาหรือว่ายังไง
ก็ไม่ค่อยขัดแล้วครับเขามีความสุขเวลาที่เขาแบบได้แบบนั่นนี่นี่นั่นอะไรของเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบ
เล่นเล่นไง
รู้ว่าเขาพูดเล่นเขาก็เออ ก็มีความสุขก็ดีแล้วครับผมใช่
อืมสุดท้ายแล้วพี่พี่รู้สึกเวลาเราพูดหลายคนรู้สึกว่าชื่นชอบแล้วมันก็เป็นมีม
ชื่นชอบเออความเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณมากกว่าที่แบบเหมือนเหมือนเราแบบ ในความพูดไปเรื่อยของเราคนก็ยังแบบว่าให้ความเอ็นดูอะไรอย่างงี้ให้แบบว่า เหมือนเราก็ได้ส่งความสุขให้แบบพี่ๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้ว
อ่า
ทำไมอ่ะ
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้
เปลี่ยนแล้ว New Year New Me
ไงพูดไปเรื่อย เนี่ยคือพูดไปเรื่อยว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อย เนี่ยพูดไปเรื่อยอยู่เนี่ยใช่
เอาพูดไปเรื่อยๆอยู่
ดูแบบจะเป็น New Year New Me แล้ว
อ่า
ปีหน้าพี่จะมาในมาดแบบสุขุม
อ่
โอ้
รู้ไหมว่าปีหน้ามันคือเดือนหน้าแล้วนะ
า ยังไงยังไงยังไง
พูดในเชิงวิทาวิชาการเท่านั้นนะครับนี่
อืม
อัน New Year ปีหน้าก็มีได้ข่าวว่ามีจะเปิดปล่อยเพลงใหม่เหมือนกันของพี่
ใช่ครับก็จะเป็นในต้นปีหน้าครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามครับ
อ่า จะมายังไงครับเพลงใหม่ที่พี่
เคยฟังยังเคยฟังมาแล้วนิดนึงนี่
เคยฟังเคยฟังเมโลดี้ยังไม่เคยฟังเนื้อ
ฟังได้ด้วย
ใช่ ก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นภาพใหม่ของพีพีดีนะเพลงนี้รู้สึกว่าเขาได้ได้มาทำอะไรที่แบบ ผมมารู้สึกว่ามันเหมาะกับเขาเวลาเห็นภาพเนี่ยเขาผมรู้ผมในฐานะคนดูผมรู้สึกว่ามันว้าวเลยแต่ก็ ก็รอดูรอดูครับผม
ยังเป็นโปรดิว
แล้วพระเอกเอ็ม วี คือคนนี้ไหม
อะไรนะครับ
พระเอกเอ็ม
พระเอกเอ็ม
วี คือ
วี
ยังเหลืออยู่
คนนี้ไหม
คนนี้ไหม
เขาเป็น A-list เอเชีย
แล้ว
สลับก็ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่ง
เปลี่ยน
เปลี่ยน
แล้วนะ
ตำแหน่ง
ไปเรื่อย
เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนแล้ว นี่คือ A-list ของเอเชียพี่เขาจะมาเล่นให้หนูหรอ
เออ
เราไม่กัดเราไม่กัด
เออ
เดี๋ยวเขาคิดค่าตัวมาห้าสิบล้านดอลลาร์อย่างเงี้ยทำยังไง
เอ อ อุ้ยถ้าถ้ามีคนแบบจ้างผมเท่านั้นรีบติดต่อมาเลยนะฮะ ผมจะ
เอาเถอะ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณคร
เอาเถอะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้อะไรกันเนี่ยวันนี้
เอากล้องพี่ออฟก่อนเลยลูกสองคนกล้องนี้
ได้เออเมกะสตาร์
ลูกกล้องพี่ออฟลูกหนึ่งสองเก่งมากครับ
อ่ะต่อกล้องพี่นะลูกหนึ่งสองนะบมบม
อ่ะต้องพี่ไปเอียเอียหน้ามาหน่อยอาสายตาอ่ะมีความสุขจ้า
พี่ถ่ายยัง
พี่ยังไม่ได้ถ่ายพี่อยากได้ความจริง